เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าร่างกายเป็นส่วนประกอบจิตนะจะต้องฝึกต้องปฏิบัติขัดเกลา นะตรงนี้เราต้องนะคะทำต่อเนื่องเข้มข้นให้เห็นนะลูกนะ ทำต่อเนื่องเข้มข้น ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงให้เห็นความเคลื่อนไหวตรงนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดไม่ว่าอะไรจะดับก็เห็นมันไป มันจะทำให้ สังขารเก่าๆที่เราสะสมมานั้นก็หมดไปนะ เราสะสมมาจากความไม่รู้นะอดีตนะอดีตเราไม่รู้เราไม่ได้ฝึก แล้วก็สะสมด้วยความโง่ของเรานั่นนะ พระพุทธองค์เรียกว่าความเขลานะคะ พอเราไม่เข้าใจไม่รู้สิ่งเหล่านั้นเราก็สะสมเอามาเป็นเรื่องราว นะจะเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติจะเป็นเรื่องลูกหลานจะเป็นเรื่องครอบครัวจะเป็นเรื่องสุขภาพ เงินทองอะไรทั้งหลาย พอเราสะสมมากขึ้นมากขึ้นมันเป็นสังขารใหม่นี่นะ เราก็จะทุกข์มากขึ้นมากขึ้น มันเพิ่มภพเพิ่มชาตินะ ส่วนใหญ่ไปเพิ่มอบายภูมินะ เพิ่มอบายภูมิเพิ่มนรกเพิ่มเปรตอสุรกายเพิ่มสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน นี่แหละ นี่เป็นเวลาเช้านะลูกนะที่นี่นะคะ หน้า อาสมของแม่ต้นไม้มันขึ้นเยอะเลยเขียวชอุ่ม นะให้อาหารไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะได้ทำคลิปให้ลูกนานแล้วส่วนใหญ่แม่ก็จะอัปโหลดคลิปเก่าๆนะลูกนะนุ้ยไปลูกจะขึ้นมาจิกนะ อัปโหลดคลิปเก่าๆนะคะให้ลูกได้ฟังเพราะว่าเรื่องคลิปเก่าๆมันยาวไปแม่ก็ทำให้สั้น วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพูด ธรรมะปัจจุบันนี้นะคะ หลายรูปหลายนามปฏิบัติแล้วจะเกิดสภาวะ นั้นเป็นสังขารเก่าๆผุดขึ้นมานะลูก อย่าไปปรุงแต่งว่า <coughs> เอ๊ะมันเป็นเรื่องราวอะไรเนาะนะคะให้เห็นให้รู้แล้วก็ยิ้มให้มัน นะพอเห็นพอรู้รับทราบแล้วก็ยิ้มให้มันอย่าไปปรุงแต่งอะไรขึ้นมา สังขารเก่าๆทั้งหลายนะ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานะเพิ่มภพเพิ่มชาตินั่นเอง หลายรูปหลายนามเกิดนิมิตจิตตสังขารขึ้นมาเห็นเป็นรูปเป็นร่าง นะคะบางคนก็ นิมิตเห็นพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ขึ้นมาเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายที่จากไปแล้วก็มีนี่แหละพวกนี้เป็นสังขารเก่าๆ ที่มันผุดขึ้นมานะคะเพื่อจะดับไป ที่เราคิดถึงอยู่นะคะจมปลักอยู่กับความเศร้าเก่าๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะหมดไป มันจะหมดไปเรื่อยๆ แค่มาเขมวท้องยืดตัวขึ้น สูดลมกลั้นลม ปล่อยลมอมยิ้มไว้แค่นี้แหละ เราเพียงทำแค่นี้เป็นประจำเสมอ มันก็จะทำให้เราได้กำจัดสังขารเก่าๆหมดไป ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะลูกนะ ขอให้ ทำ ปฏิบัติต่อเนื่องทีๆ การทำต่อเนื่องทำทีๆทำบ่อยๆเนี่ย มันจะค่อยๆหมดไปเหมือนเราซักผ้าเราเช็ดพื้น ขยันไปขยันเช็ดขยันถูขยัน ปัดกวาดทำความสะอาดขยันขัดมันก็สะอาดไปเรื่อยๆนะมันจะไม่อยู่ยงคงกระพันถาวร นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเองนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้น เวลาลูกปฏิบัติก็อย่าบอกว่าอย่าไป ตั้งจิตตั้งใจว่าจะต้องทำให้ เป็นโสดาบันนะเป็นสกิทาคาอนาคาอรหันต์อันนี้มันเป็นเจตนาแล้วนะลูกมันเป็นความโลภขึ้นมา ขอให้บอกว่าวันนี้จะมีสติอยู่กับภายในนะ จะมีสติอยู่กับลมหายใจนะ จะไม่ให้จิตส่งออกนะ จะรู้ลมตามลมแค่นี้แหละ มันจะผ่านไปแต่ละวินาทีก็ดูข้างในไป จะลืมเรื่องอดีตนะคะจะไม่ไขว่คว้าอนาคตคิดแค่นี้แหละ นะคะ นะเราจะได้ใช้กรรมชำระเวรขนาดนี้ว่างี้เราได้ไปสร้างกรรมสร้างเวรให้ใครก็ขอให้มี นะการอโหสิกรรมให้กันว่างี้นะบุญทั้งหมดขอยกให้ นะทุกรูปทุกนามทั่วจักรวาลนะคะจากนั้นก็ดูข้างในไปแค่นี้นะ พอเราอธิษฐานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละ จากนั้นก็กลับมาสู่ภายในเลยไม่ต้องอธิษฐานอะไร ให้รับรู้ลมเข้ารับรู้ลมออกรับรู้ลมเข้ารับรู้ลมออกแค่นี้นะ ลูกจะพบความอิสระแน่นอน นะสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะขอให้ตั้งอกตั้งใจทำ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นจมูกสูดลม ปล่อยลมอมยิ้ม เริ่มต้นใหม่ขมแมวท้อง ยกตัวขึ้น ยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นจมูกสูดลม ปล่อยลมอมยิ้มการสูดลมยาวๆเนี่ยเหมือนเรากลั้นไว้นั่นแหละ สุดแล้วนะคะหูอื้อแล้วหรือว่าทนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยออกมาทำแค่นี้แหละ ทำเช่นนี้วนไปวนมาไปเรื่อยๆทุกเวลานะ เพียงเราไม่ ส่งจิตออกไปไหนเนี่ยนะเห็นข้างในเนี่ยมันจะเห็นความร้อนนะ ขมแมวท้องนี่ลูกจะเห็นความร้อนที่ท้องเลย นะ ขมแมวท้องไปเนี่ยเห็นความร้อนความอึดอัดนะคะไขสันหลังเราเริ่มเจ็บเริ่มปวด ต้องนั่งก้นกระดกไปข้างหลังนะ นั่งท่าโยคะนั่งท่าสมาธิ นั่งท่าพระพุทธรูป มันจะทำให้เรา ไม่เสียสมดุลนะคะของกระดูกสันหลัง ฉะนั้นฝึกไปเรื่อยๆนะลูกนะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าหมดลมนี่แหละ ลมหายใจมันช่วยให้เรานะ ไปชำระล้างกิเลสข้างในมันมีประโยชน์ตอนมีลมนี่แหละถ้าหมดลมเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม เราทำตอนมีลมนี่นะ ขยันไป ดีกว่าที่จะเอาจิตไปส่องออกเพ่งโทษ ทั้งคนในโซเชียลทั้งคนในครอบครัวทั้งคนในหน่วยงานไม่เอานะลูกนะ ใครที่ถูกถอดยศปลดตำแหน่ง นะใช้เวลาเข้าคอร์สนะลูกนะธรรมะจัดสรรธรรมะเลือกให้ลูก นะคะได้เข้ามาปฏิบัติอย่างจริงจังในรูปแบบ นะหลายรูปหลายนามนะ ถูกถอดยศปลดตำแหน่งนะคะ ย้ายตำแหน่งเพราะว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่นั่นเอง เราไม่ต้องไปเสียใจนะคะกับการ ถูกโยกย้ายถูกปลดตำแหน่งถูกถอด ที่หน้าที่การงาน พาตัวเองเข้าคอร์สในชีวิตนี้ จะเงินทองมากมายได้ทำงานอะไรมากมายตลอดเวลา นะเราควรจะใช้เวลาให้ แก่จิตแก่ใจของตนเองไปเข้าคอร์สแล้วลูกจะเป็นผู้ที่ได้รับคำตอบแน่นอน นะจะรู้เลยว่าชีวิตทั้งชีวิตมาเนี่ยไม่มีช่วงไหนอิสระจากทุกข์เท่านะตอนออกจากคอร์สนะ ตอนจบคอร์สของอาจารย์โกเอนกานี่แหละวิปัสสนานะลูกนะ เรียกว่าคอร์สวิปัสสนา10 วันทีละ10 วันนี่แหละเข้าไปเรื่อยๆก่อน จิตมันเสถียรเมื่อไหร่แล้วเราก็ลองเข้า20 วันดู เข้า30 วัน45 วันและ60ปิดวาจาเลยนะคะปิดโซเชียลเลย อยู่กับตัวเองตลอดแม่ทำมาหมดแล้วนะคะ มันจึงได้รับคำตอบนะคะทำมาหมดแล้วได้รับคำตอบ ถ้าใครที่ยังทุกข์อยู่ยังหุ้มจิตหุ้มใจงวยงงสงสัยกับเรื่องราวต่างๆอยู่สิ่งนี้ช่วยได้การเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา ลูกจะเห็นแผนที่นะคะชัดเจนเลย ลองดูนะลูกนะ การไปเข้าคอร์สวิปัสสนาอานาปานสติของอาจารย์โกเอนกา ตาม หลายจังหวัดเลยในประเทศไทยนี้มีตั้ง12 ศูนย์นะคะ เริ่มที่กรุงเทพ ธรรมธานี ปทุมรังสีมา กาญจนบุรี อุดร ขอนแก่น ปราจีน อุบล นครศรีธรรมราช นครราชสีมา นครสวรรค์ เพชรบุรี พิษณุโลก ลำพูนนะคะ มีทั่วเลย ใครอยากไปตรงนั้นก็ไปได้นะลูกนะ แม่ไปพิสูจน์มาแล้ว ได้รับคำตอบแล้ว อิสระจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ มีแต่จะแชร์ประสบการณ์ให้ลูกๆ ขอให้ลูกตั้งอกตั้งใจนะคะ ทำแมวทองยืดตัวขึ้น ยกไหล่ขึ้น จมูกสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มเสมอ แค่นี้แหละ วนไปวนมานะลูกนะทำแค่นี้ทำอยู่อย่างนี้สม่ำเสมอ ทำทีละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะลูกนะ เริ่มต้นต้องทำให้ได้1 ชั่วโมงขึ้นไปไม่งั้นกิเลสมันไม่ถูกสลายไม่ถูกละลาย หรือแม้มันเหมือนน้ำแข็งในช่องฟรีซน่ะต้องกดปุ่มละลายก่อน1 ชั่วโมงมันจึงละลายนะ นี่แหละค่ะ ค่ะตอนนี้แดดออกพอดีเลยแม่ทำคลิปช่วงเช้านะลูกนะตอนนี้แดดมาแล้วล่ะ ก็ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามขยันจงประสบความสำเร็จ จงประสบความสำเร็จ วิมุตติหลุดพ้นนะคะเข้าสู่จิตอิสระ จิตนิพพานโดยพร้อมเพรียงกัน นะ เราจูงมือกันไปพร้อมๆกันเลย แม่ก็ มี นะช่องทางให้ลูกศึกษาคือห้อง YouTube ห้องแดงบ้านแดง ห้องเฟซนะคะ Facebook นะ หรือว่าเพจนะคะชื่อแม่ชีธรรมดาหมดเลย Facebook ก็เหมือนกันนะคะแม่ชีธรรมดา เพจก็แม่ชีธรรมดา ใน YouTube ก็แม่ชีธรรมดาแล้วก็ในห้อง TikTok นะคะแม่ชีธรรมดาเช่นกันนะลูก พบกันนะ4 โมงถึง2 ทุ่มอันนี้ในห้อง TikTok ส่วนแบบแพลตฟอร์มอื่นๆก็ อย่างเฟซอย่าง YouTube ก็ทุกเวลาเลยเปิดขึ้นมาได้เลยมี playlist อยู่นะ playlist ธรรมดาเนี่ยนะแม่ก็มีคลิปยาวไปเลยหรือว่าธรรมดา YouTube นะเป็น playlist ส่วน ในห้องแชทห้องเขียวนะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ติดต่อกันได้ตลอดเวลาเลยถามคำถาม ถามสภาวะธรรมได้เลยนะลูกนะ สภาวะธรรมในห้องเขียวส่งเป็นเสียงส่งเป็นคำถาม มันเป็นลายที่ใกล้ตัวชิดกัน นะตัวต่อตัวได้เลย ออกเป็นเสียงก็มีนะคะเป็นรูปเป็นภาพเป็นวิดีโอได้ทั้งนั้นเลย นะส่วนในห้อง TikTok เนี่ยนั่งให้ลูก4 ชั่วโมงเลยนะลูกมานั่งปฏิบัติด้วยกันเลย4 ชั่วโมง ลูกก็ได้สร้างทานศีลสมาธิปัญญาครบวงจรเลย4 ชั่วโมงถ้าเราทำทุกวันนี่นะ ชีวิตนี้มีความหมายแน่นอน มีความหมายแน่นอนนะลูกกำจัดบาปอกุศลสังขาร เจ้ากรรมนายเวร กำจัดโรคภัยไข้เจ็บออกจากร่างกายแน่นอนนะลูกนะ อดทนอดกลั้นมานั่งไป นะได้โยนเหรียญโยนกล่องโยนของขวัญมั่งนะคะให้รางวัลของขวัญ นะมันจะเข้าสู่โสดาบันได้ง่ายขึ้นหรือจิตอริยะจิตพุทธะได้ง่ายขึ้นคือการสละจาคะ ละความตนีทีเหนียวนี่จะทำให้เราเข้าสู่ธรรมได้ง่ายขึ้นนะ แม่ก็หาทุกวิธีช่องทางให้ลูกนะได้ปฏิบัติ เพราะว่าเราได้รับธรรมะจากพระพุทธเจ้าคำสั่งก็คือ ฝึกปฏิบัติเข้มข้นแล้วนะคะ จิตสะอาดบริสุทธิ์แล้ว นะคะ กิเลสมันนิโรธไปแล้วมันดับไปแล้วเนี่ย นะจงเดินจาริกไปอบรมสั่งสอนผู้ที่ยังไม่รู้นะ ผู้ที่ยังไม่รู้ก็คือกิเลสหุ้มใจอยู่ยังมีโลภมีโกรธมีหลงอยู่นั่นเอง เราปฏิบัติตามคำสอนมาอยู่ในเรือนว่างเรือนที่เขาไม่อยู่แล้วเขานิมนต์ให้มาอยู่นะคะเป็นเรือนว่างนะคะเจ้าของมีเจ้าของไปบวชอยู่นะคะแต่พ่อแม่พี่น้องอะไรก็หมดลมไปแล้วนะคะนี่แหละ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายโอกาสทองมีแล้วนะคะ ทุกแพลตฟอร์มแม่ชีธรรมดาก็ไปเปิดดูไปติดตามได้ ใครที่ฟังแล้วอยากจะทานไม่สะดวกในการติดต่อส่วนตัวก็กด เหรียญได้นะลูกมันมีเหรียญส่งเหรียญส่งหัวใจส่ง กำไรอะไรให้กันได้นะลูกนะกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้นะคะเล็กๆน้อยๆก็สะสมไปนะลูกนะได้สร้างบารมีทาน นะคะ ที่บอกว่าส่งเหรียญส่งอะไรเนี่ยมันจะมีให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ กดเข้าไปได้สร้างบารมีนะคะทุกแพลตฟอร์มเลยนะใน YouTube ก็มีนะคะมันมีตัว S อยู่ ตัว S หมายถึงดอลลาร์นั่นเองลูกมันจะเป็นเหรียญนะคะกดเข้าไปแล้วมันจะมีเลือก ลูกจะเลือกแบบไหนกี่เหรียญกี่รางวัลกี่ของขวัญคล้ายๆใน TikTok หมดเลยนะ ในห้องฟ้าห้องแดงห้องฟ้าคือ Facebook ในเพจ นะคะในเพจ ใน YouTube มีหมดเลยนะคะส่วนไลน์นี่ก็ต่อตัวตรงๆเลยนะคะถ้าอยากจะสร้างบารมีทานนี่แหละให้เราเริ่มทานก่อนนะ การทานบารมีนี่มันทำให้เราละความเป็นตัวตนละความตนีนั่นเอง ลูกก็จะได้ครบทานรักษาศีลแค่ศีลห้าก็พอนะลูกนะมันจะไม่ลำบากตนเองแต่ถ้านักบวชนี่ต้องศีลแปดขึ้นไป นะอดนอนผ่อนอาหารกินอาหารมื้อเดียวนะคะหรืออย่างมากก็2 มื้อ อดนอนผ่อนอาหารปฏิบัติภาวนาเข้าคอร์ส แต่ถ้าเป็นฆราวาสก็ไปเข้าคอร์สที่ตามศูนย์อาจารย์โกเอนกานะลูกนะ นั่นนี่สะดวกสบายเวลาโรงเรียนปิดนะคะที่เป็นครูบาอาจารย์ ใครที่ทำงานรัฐวิสาหกิจก็ช่วงเวลาพักร้อนนะคะ ก็ไปเข้านะคะหรือลาไปก็ได้ทีละ10 วันนะ นี่แหละไม่มีเสียค่าลงทะเบียนใดๆนะคะของอาจารย์โกเอนกา ท่านจัดอบรมฟรีเลยนะคะพอใครที่เข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยท่านก็ เปิดโอกาสให้บริจาคนะคะค่าน้ำค่าอาหารค่า วัสดุอุปกรณ์อะไรไปนะคะนี่แหละท่านก็จัดระบบได้อย่างดีเลยถ้ายังไม่เข้าคอร์สเนี่ยอยากจะทำทานมากมาย นะเป็นล้านเป็น10 ล้านท่านก็ไม่เอานะแต่ถ้าอบรมแล้ว1คอร์ส10 วันเนี่ย บริจาค1 บาทถ้าก็รับ2 บาทก็รับนะคะนี่แหละ ฉะนั้น นะ ท่านจัดระบบได้อย่างดีเลยแม่แนะนำนะคะให้เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกานะลูกนะ มันจะเห็นแผนที่ได้ชัดเจน มากขึ้น ขอให้ขยันต่อเนื่อง พอได้เข้าคอร์สออกมาแล้วก็มาฝึกเช้าเย็น มาฝึกกับแม่ เช้ากลางวันเย็นนี่นะ ฝึกในห้องฟ้าห้องเขียวห้องแดงห้องแชท แล้วลูกก็จะได้ทำต่อเนื่อง กลางคืนนี่ลูกปฏิบัติดีมากเลยนะ ปฏิบัติกลางคืนนะ เพราะมันสงบสงัด ไม่มีใครรบกวน ไม่ต้องมีภาระอะไร ขอให้ลูกปฏิบัติช่วงกลางคืนได้นะคะ นั่งปฏิบัติไป เดินยืนนั่งนอนขอให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ขมแมวท้องยืดตัวขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละ ลูกจะพบคำตอบแน่นอนนะคะ จงสำเร็จ จงพบความวิมุตติหลุดพ้น ขอให้ลูกอิสระจากทุกข์โดยทั่วกันค่ะ